เจ็บเข่าปวดเข่าแล้วก็เดินลำบากต้องใช้ไม้เท้า
ค่ะ ค่ะ
กินตัวนี้
อ่า
ไม้เท้าทิ้งไม่ได้เลยผมเรืออากาศตรียงยศมนเพชรนะเกษียณมาประมาณยี่สิบกว่าปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี ตอนนี้ก็อายุแปดสิบกว่าปีค่ะ
แปด แปดแปดแปดสิบห้าแปดสิบหก
เดี๋ยวนะคะ ได้ข่าวว่าคุณลุงเป็นนักแสดงด้วย
ครับ นะแสดง
ค่ะ
หลายหลายหลายเรื่อง
หลายๆเรื่องนะคะ อย่างเช่น ยกตัวอย่างเช่นเรื่อง
เรื่องพระนเรศวร
พระนเรศวร
เป็นเจ้าเมืองคลัน
อ๋อ แล้วคุณลุงมีปัญหาสุขภาพด้านไหนคะ
มี มีครับมีไอ้เรื่องหัวเข่าเนี่ยสำคัญนะ
อ่า
เวลา
เป็นยังไงคะ
เดินนี่
ค่ะ
มัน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 ปวดนะ
มันปวดเวลาเดินมันปวด
มันปวดแล้วก็ ปวดแล้วก็
ค่ะ
ขัด
รู้สึกขัด
แล้วก็ ทรงตัวการทรงตัวไม่ไม่ดี
ค่ะ
ชนอะไรนิดมันมันก็จะล้ม
อ่า
แล้วก็เสียงดังก็แกกขึ้นขึ้น
ฮะ เสียงดังก๊อกแก๊กด้วยค่ะ
ขึ้นกระไดลงกระไดก็ลำบาก
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
เอารักษาแบบใส่สนับเข่ามั่งเวลาเราไปถ่ายหนังเราก็
อ๋อ ใส่สนับเข่าตัวนี้
มี มี มีตัวนี้ใส่สนับเข่า
อืม ค่ะ
ใส่
ใส่ตัวนี้อยู่อ๋อ
ใส่ตัวนี้
ค่ะ
ใส่รัด
ใช้วิธีรัดเอาแล้วก็ไปถ่าย
ใส่วิธีรัดเวลาเนี่ย
ถ่าย
ใส่
อืม ค่ะ
รัดสะโพกเวลาล้มเวลาอะไรต่ออะไรก็
ค่ะ
ให้ช่วยได้แต่แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่แล้ว
อ๋อ เดี๋ยวนี้ไม่ได้ใช้แล้ว ทำไมไม่ได้ใช้ล่ะคะ
ก็
มาเจอตอนนี้ทานอะไรคะ
มามาจะ
ถึงดีขึ้นไม่ต้องใช้แล้ว
มา มา มาทานมาทาน
ตัวนี้
ตัวนี้ฮะ
อ๋อ ค่ะ
มาทานตัวนี้ได้ประมาณสักเกือบสองเดือนนะ
อ่า
เออ
ตอนตอนทานกล่องแรกรู้สึกยังไงคะ
รู้สึกว่าเออมันการมูฟการการเดินการอะไรไม่ไม่เรียกว่ามีการที่ปวดนะไม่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 ปวดนะ
อ๋อค่ะ
แล้วก็การเอ่อเคลื่อนไหว
ค่ะเคลื่อนไหวได้ดีขึ้นอ่า
เดิน เดินเดินได้ก่อนที่ต้องต้องใส่สนับเข่าแล้วก็มีไม้เท้า
ค่ะ อ๋อ
ต้องเดินได้เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเดินได้เดินเดินได้
เดี๋ยวนี้เดินได้เลยอ๋อลุกได้สบายเลย
เดินได้เดินเดินได้
อืม มีความสุข แล้วทานต่อเนื่องไปแบบดีขึ้นเนี่ย ทานต่อเนื่องไปนานแค่ไหนคะ
ประมาณเข้าเดือนที่สองแล้ว
เข้าเดือนที่สองนะคะก็ดีขึ้นมาก
อ๋อแต่รู้รู้มารู้ผลประมาณทานได้ประมาณสิบวันปกติตื่นเช้ามาเนี่ย
ค่ะ
ลุกไม่ไหวมันจะแข็งมันจะไม่มีไม่มี
ไม่มีแรงแต่ก่อนพอกินไปได้สองอาทิตย์ในเช้าลุกขึ้นได้ดีเลย
ไม่มีแรง ครับครับ ครับครับ
อ๋อค่ะ แล้วตอนนี้ก็ยังทานต่อเนื่องอยู่เพื่อฟื้นฟู
ครับครับครับยัง
อ่าค่ะ
ยังทานต่อเนื่อง
ทานต่อเนื่องตัวนี้ดีมากๆเลย ถ้าสมมุติว่าคุณลุงให้ให้ผลิตภัณฑ์ให้คะแนนตัวนี้ค่ะ
ผมให้เต็มร้อยเลย
โอ้ให้เต็มร้อยเลยนะคะเรียกว่าสุดยอดมากๆเลยค่ะ
ให้เต็มร้อยเพราะ ผมทาน มาหลายหลาย
ทานมาหลายหลายขนาดตอนนี้ก็คือไม่ต้องใช้สนับเข่าแล้วไม่ต้องใช้
หลายขนาดแล้ว มันไม่ใช่
walker แล้วไม่ต้องใช้ไม้เท้าอ๋อนะคะ
มันต้อง ไป ไปโรงพยาบาลผมไปคนเดียวผมขึ้นกระได ขึ้นชั้นหนึ่งชั้นสองก็
ขึ้นได้สบายเลยสมัยก่อนต้องมีคนพาไปตอนนี้ไปคนเดียวได้แล้ว
ตายขึ้นได้สบาย ไปคน